ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของชาวลัคนาราศีกุมหากเปลี่ยนผันมาเป็นการกระทำลงมือทำได้จริงจะสร้างเงินสร้างทองสร้างความสำเร็จห้าเดือนนี้ครับสิ่งใหม่ๆทั้งรูปธรรมนามธรรมคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์การงานโอกาสต่างๆจะสร้างความสำเร็จให้ชาวลัคนาราศีกุมชาวกุมต้องไม่นั่งเฉยไม่นอนเฉยไม่รอคอยครับต้องไขว่คว้าไขว่หาโอกาสเข้าสู่ช่วงเวลาสำคัญของชาวลัคนาราศีกุมแล้วนะครับก่อนหน้านี้ครับสองตุลาคมจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะลาภะความหมายง่ายๆสั้นๆเลยคือเงินครับโคจรเข้าสู่เรือนอริ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมบางท่านบางคนวงเล็บหมายเหตุว่าบางท่านบางคนนะครับที่พื้นดวงชะตาเรื่องการเงินเนี่ยไม่สู้จะแข็งแกร่งไม่สู้จะดีอยู่แล้วทำให้ช่วงตุลาคมถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ยิ่งจะเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินรายรับไม่เป็นดั่งหวังรายจ่ายเยอะบางคนต้องข้อพิพาทคดีความเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นได้ครับอีกทั้งดาวพฤหัสนี้เป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จเทพเจ้าแห่งปัญญาเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพผู้ทรงอิทธิพลในการพยากรณ์ดวงชะตาดวงโลกดวงประเทศดวงของมนุษยชาติพฤหัสเสาร์ราหูเนี่ยถือว่าเป็นดวงดาวที่โบราณอาจารย์นักโหราศาสตร์ครูบาอาจารย์นักพยากรณ์ล้วนแล้วแต่ให้ความสำคัญและมีพลังมีน้ำหนักในการสั่นสะเทือนในการพยากรณ์ดวงชะตาเวลาดาวทั้งสามดวงนี้โคจรย้ายลัคนาราศีบวกกับมฤตยูอีกหนึ่งดวงนั้นย่อมส่งผลการเปลี่ยนแปลงส่งแรงสั่นสะเทือนทั้งร้ายทั้งดีแก่ดวงชะตาของทุกลัคนาราศีอยู่แล้วครับแต่ข่าวดีครับ ยี่สิบสาม ธันวาคมจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกเก้า ปีหน้านู้นเลยครับเอาเลิกเอาชัยช่วงปลายปี หกแปด ต่อช่วงต้นปี หกเก้า ชาวกุมถือว่าได้รับข่าวดีตามลำดับเลยครับลำดับแรกคือดาวพฤหัสนั้นจะยกพ้นจากเรือนอริเรือนอริมรณะวินาศถือเป็นเรือนเสียเรือนไม่ดีในทางโหราศาสตร์นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าสามเรือนนี้จะมีแต่เรื่องร้ายนะครับในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอแต่ร้ายมันเยอะกว่าดีพูดง่ายๆพอดาวพฤหัสเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและปัญญาดาวการเงินโคจรยกพ้นจากเรือนอริแล้วโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนปุตตะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์ที่เรียกว่าพฤหัสเสวยธรรมเกณฑ์พฤหัสเป็นห้าเนี่ยเขาเรียกพฤหัสธรรมเกณฑ์นะครับอ่ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์นี้นะครับ จังหวะนี้นะตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาไปปลายปีไปจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาปี หกเก้า นี้ มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินการทองโชคลาภไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของชาวลัคนาราศีกุมภ์หากเปลี่ยนผันมาเป็นการกระทำลงมือทำได้จริง จะสร้างเงินสร้างทองสร้างความสำเร็จ สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมภ์จุดเริ่มต้นใหม่ๆเพราะปุตตะแปลว่าการเกิดใหม่การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต ดาวพฤหัสสถิตปุตตะอยู่ ห้า เดือนนี้ครับ สิ่งใหม่ๆทั้งรูปธรรมนามธรรมคนสัตว์สิ่งของเหตุการณ์การงานโอกาสต่างๆ จะสร้างความสำเร็จให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ชาวกุมภ์ต้องไม่นั่งเฉยไม่นอนเฉย ไม่รอคอยครับต้องไขว่คว้าไขว่หาโอกาสสร้าง connection นะ ต้องไม่ตรีต้องไม่ตีตัวเองอยู่ในกรอบต้องมองนอกกรอบมองสิ่งใหม่ต้องกล้าคิดกล้าทำกล้าลิ้มกล้าลองครับจะสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์เป็นอย่างยิ่ง อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวช่วงต้นต้นปีดาวเสาร์ที่มาทับดวงชะตานี้นะก็จะพ้นจากการทับดวงแล้วแม้จะไปเข้าทับเรือนการเงินก็ตามอาจจะมีเรื่องเงินเงินทองทองต้องคิดเพิ่มมากขึ้นแต่โดยรวมมันเหมือนยกภูเขาออกจากอกหลัง สิบสาม กุมภาพันธ์เห็นไหม มันจะดีขึ้นเรื่อยๆดวงชะตาของชาวกุมภ์ช่วงปลายปีต้นปียังไม่พอแค่นั้นนะครับเดือนธันวาคมนี้นอกจากดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้เนี่ยเป็นมงคลชีวิตอย่างสูงสุดของชาวลัคนาราศีกุมภ์และเป็นมงคลชีวิตต่อเนื่องไปอีกห้า ห้าเดือนดาวเสาร์ที่ทับดวงชาวกุมภ์อยู่สร้างความหนักเนื้อหนักใจสร้างความเครียดสร้างความกดดันสร้างความเหนื่อยให้ชาวกุมภ์ กำลังจะเลิกเดินถอยหลัง และจะเดินหน้าในเดือนธันวาคมอย่างช้าๆแล้วเพราะนั้นเสาร์เริ่มเดินหน้าพฤหัสพ้นเรือนอริราหูเป็นเกษตรเป็นปกิณกะโชคร่วมกับพระเสาร์เป็นดาวคู่มิตร ชีวิตกลไกชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในทางโหราศาสตร์ในทางดาราศาสตร์นั้นกำลังจะขับเคลื่อนพ้นจากช่วงชีวิตช่วงจังหวะช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดจะแก้ไขปัญหาจะพลิกผันสิ่งร้ายกลายเป็นสิ่งดีจะเริ่มสร้างความสำเร็จจะเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ จะเห็นหนทางสว่างจะมีโชคมีชัยมีความสำเร็จเข้ามาแล้วครับขอแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีกุมด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นชาวกุมมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนต้องพิจารณาจากพื้นดวงด้วยนะครับว่าดาวพฤหัสปีนี้ เสาร์ราหูปีนี้ เป็นการากินีจรทางมหาทักษาหรือเปล่าอีกทั้งถ้าดาวเหล่านี้พฤหัสเสาร์ราหูเป็นมนตรีเป็นสีเป็นเดชจรทางมหาทักษายิ่งส่งผลดีสนับสนุน แก่ชาวลัคนาราศีกุมอย่างยิ่งรวมถึงต้องพิจารณาดาวสามดวงนี้ว่าเดิมทีเดียวนั้นโคจรอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศหรือไม่ถ้าไม่อยู่ยิ่งดี และถ้ายิ่งได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดีเช่นเกษตราธิบดีมหาอุดราชาโชคมหาจักรด้วยแล้วนั้น ยิ่งเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีคูณสองคูณสามคูณสิบขึ้นไปของชาวลัคนาราศีกุมผู้นั้นเพราะฉะนั้นดวงชะตาชาวกุมแต่ละท่านแต่ละคนต่างกัน ตามพื้นฐานแค่พื้นฐานนะที่ผมว่าไว้เพราะมันยังมีเรื่องนวังตรียางอีกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นทุกคนศึกษาโหราศาสตร์ไว้ดีอ่านะครับ เอาละทีนี้ยังมีมหาฤกษ์มหาชัยแห่งความสำเร็จในเดือนธันวาคมที่สำคัญไม่แพ้ดาวพฤหัสยกย้ายจะเปลี่ยนชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมไปได้ตลอดกาลถ้าท่านรู้เคล็ดลับดังที่ผมจะสาธยายต่อจากนี้ เอาละครับ ชาวกุมเข้าไปตั้งใจรับชมรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ มหาฤกษ์แห่งความสำเร็จครั้งสุดท้ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับในวันศุกร์ที่ ห้า ธันวาคมจะเป็นวันที่พระจันทร์โคจรเสวยตำแหน่งมหาอุดเป็นคืนจันทร์ซ้อนศุกร์เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงขึ้น สิบห้า ค่ำจันทร์เพ็ญในคืนวันศุกร์ที่พระจันทร์โคจรได้ตำแหน่งมหาอุดอีกทั้งพระจันทร์นั้นโคจรเล็งกับดาวอังคารและดาวศุกร์ อันเป็นคู่เมตตามหานิยมมหาเสน่ห์มหาลาภเป็นมหาฤกษ์ที่ดีมากที่สุดครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับซึ่งวันนี้ครับผมจะนำเคล็ดลับสำคัญมาบอกกับกัลยาณมิตรทุกๆคนครับนอกจากวันนี้จะใช้เป็นฤกษ์งามยามดีในการเริ่มต้นโดยเฉพาะเรื่องการค้าการขายการตลาดเรื่องความบันเทิงเนี่ยจะโดดเด่นมากเรื่องการเริ่มต้นใหม่ต่างๆเพราะพระจันทร์เสวยเทสาตีฤกษ์มันคือฤกษ์ marketing ฤกษ์การตลาดฤกษ์การบันเทิงนะครับฤกษ์แห่งเมตตามหาเสน่ห์ด้วยนะครับการค้าการขายเงินทอง เพราะฉะนั้นครับ พระจันทร์เสวยมหาอุดแบบนี้ปีหนึ่งมีเพียงครั้งเดียวที่สำคัญปีนี้ไม่ตรงกับวันที่พระจันทร์ถูกพระราหูอมพระอาทิตย์ถูกพระราหูอมสุริยคราสจันทรคราสไม่ตรงครับ หายากมากนะ วันนี้ผมให้เคล็ดลับไปครับ ทุกคน ความเชื่อนะอันนี้เป็นความเชื่อของโบราณกาลต้องใช้วิจารณญาณนะครับและทุกๆความเชื่อเนี่ยหากเรางมงายจนเกินไปนะก็ไม่ได้ได้ผลดีนะเราทำอะไรแล้วเราไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาไม่ใช้ความสามารถเลยนะไม่ใช้การทำความดีละเว้นความชั่ว สิ่งที่เราทำเคล็ดลับที่ผมให้ไปนี้ก็ไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างต้องประกอบกันนะในคืนพระจันทร์เพ็ญอันเป็นมหาฤกษ์นี้จันทร์ซ้อนศุกร์จันทร์เทสาตีฤกษ์แล้วก็เป็นพระจันทร์เพ็ญเสวยมหาอุดเล็งกับดาวศุกร์เล็งกับดาวอังคารนี้นะครับต้องบอกว่า เคล็ดลับคือว่าเราต้องอาบน้ำกลางแสงจันทร์ในช่วงเวลาที่จันทร์เพ็ญพระจันทร์ใหญ่ ที่สุดนะครับหรือว่าจะให้ดีก็คือพระจันทร์ตรงศีรษะนะความเชื่อโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นการล้าง เสนียดจันไรอัปปีอัปมงคลสัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายออกจากกายสังขารขันธ์ห้าธาตุสี่อายตนะหกดวงจิตหนึ่งนะครับ วงเล็บนะใช้วิจารณญาณนะครับทำแล้วสบายใจทำทำแล้วไม่สบายใจไม่ต้องทำมันเป็นความเชื่อของผมนะอ่าแต่ขอให้ทุกคนอย่างมงายนะครับและอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นด้วยแค่การอาบน้ำแสงจันทร์มันมีปัจจัยอื่นๆด้วยครับต้องใช้สมองใช้สติปัญญาผมเชื่อแต่ผมเชื่ออย่างมีสติแล้วยังดำเนินชีวิตนะครับด้วยการใช้สติปัญญาในการทำงานในการประกอบวิชาชีพนะเอาละเตือนหลายครั้งแล้วนะ ต่อไปนะครับก็จะบอกทุกคนว่า วิธีการอาบน้ำแสงจันทร์เนี่ยเป็นแบบวิธีแบบชาวบ้านชาวบ้านแต่ถ้าใคร อยากจะ เขาเรียกว่าเสริม ดวงชะตาแบบเต็มสูบนะครับแบบเต็มสูบเนี่ยเขาก็มีความเชื่อไปอีกนะครับซึ่งต้องใช้วิจารณญาณว่าเราต้องนิมนต์พระสงฆ์สิบห้ารูปมาเจริญพระพุทธมนต์บทรัตนสูตรนะครับอ่าหรือบทอันเป็นมหามงคลต่างๆบทพระปริตต่างๆระหว่างนั้นครับ เราต้องเคี่ยวน้ำมันว่านนะไม่ใช่แค่ใช้น้ำอาบแสงจันทร์ธรรมดาแล้วนะครับต้องเคี่ยวน้ำมันว่านโดยการต้องหาฟืนไม้มงคลใช้เตาแก๊สไม่ได้ครับต้องใช้ฟืนไม้มงคลทั้งเก้าชนิดนะมาผสมกับถ่านก็ได้ครับไม่ต้องเป็นฟืนไม้มงคลทั้งหมดนะครับอ่าตามสูตรเพื่อได้เปลวเพลิงอันเป็นมหามงคลนะครับจากนั้นตั้งกระทะตั้งหม้อครับและใช้น้ำมันที่เป็นมงคลตามสูตรโบราณสิบสองอย่างครับอ่า ย่อๆก็มี น้ำมันงานะน้ำมันมะพร้าวนะครับมีน้ำมันจันทร์น้ำมันเกสร จากดอกไม้ต่างๆตามสูตรของโบราณนะครับยังไม่เพียงพอครับนอกจากฟืนไม้มงคลเก้าชนิดน้ำมันสิบสองชนิดยังต้องมีว่านครับจะใช้ว่านสดว่านแห้งก็ได้นะครับหนึ่งร้อยแปดครับว่านหนึ่งร้อยแปดตามตำราที่เสริมด้านเมตตามหานิยมมหาคงกระพันมหาอำนาจมหาบารมีมหาอุดรวมถึงมหาลาภ ในแต่ละด้าน เด่นต่างกันออกไปมาเคี่ยวครับระหว่างที่พระสงฆ์ทั้งสิบห้ารูปทำไมต้องสิบห้ารูปเพราะเป็นกำลังพระจันทร์ในคืนพระจันทร์เต็มดวงนะเจริญพระพุทธมนต์โยงสายสิญจน์ลงมานะผูกยันพระจันทร์ผูกยันเกาะเพชรลงที่กระทะน้ำมันว่านเคี่ยวครับด้วยคาถานะคาถาอาคมพระขันอาคมไม้พายอาคมที่ตระเตรียมไว้แล้วตามโบราณกาลนะครับระหว่างพระเจริญพุทธมนต์นี้ผู้ที่จะผ่านการอาบน้ำว่านในคืนพระจันทร์เพ็ญนี้ ต้องนั่งทำสมาธินะครับ ผูกศีรษะด้วยสายสิญจน์ร้อยแปดนะใช้สายสิญจน์ธรรมดาไม่ได้สายสิญจน์ต้องเป็นสายสิญจน์ร้อยแปดเส้นรวมกันเป็นเส้นหนาๆนะครับตามภาพนะผูกที่ศีรษะมีติดยันเทพจันทร์ยันเกาะเพชรนะแต่งชุดขาวนะเตรียมตัวครับพอเสร็จตรงนี้นะครับเราต้องทำบุญเพื่อเป็นเป็นทานบารมีนะครับเป็นบุญบารมีส่งให้กับเทพพรหมเทวดาเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาเจ้าการบัญชีถวายพระพุทธรูปปางพระจันทร์ถวายพระไตรจีวรถวายสังฆทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำพิธีบวงสรวงโดยการบวงสรวงต้องมีการอ่านองค์การบวงสรวงให้ถูกต้องตามตำราโบราณมีบายสีมหาเทพมหาพรหมนะครับบายสีเปิดบารมีเปิดทรัพย์บายสีหลักและบายสีอันเป็นมหามงคลต่างๆของสีทองอันเป็นมหามงคลที่ไม่ทำลายชีวิตถวายนะครับสิบห้าอย่างนะนี่พอบวงสรวงเสร็จอัญเชิญพระคาถาพระเวทตามหลักสูตรโบราณนะครับเสกที่น้ำมันว่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากเสร็จพิธีสงฆ์นะครับเราก็จะได้น้ำมันว่านอันศักดิ์สิทธิ์มาผสมกับน้ำทิพยมนต์นะที่ตั้งกลางแสงจันทร์เพ็ญไว้อยู่แล้วนะครับ โดยที่ระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเทียนสิบห้าเล่มเนี่ยนะครับอยู่รอบๆโอ่งนี้นะครับ รวมถึงตรงนี้เป็นจุดสำคัญเราต้องอัญเชิญน้ำมนต์น้ำทิพยมนต์นะจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าร้อยเก้าสิบเก้าสถานที่มาผสมผสานนะครับและในตุ่มนี้ต้องมีเหล็กไหลตามความเชื่อหรือเรียกว่าธาตุกายสิทธิ์นะครับ สัตตราชาคือเหล็กไหลเจ็ดสีฮิรันราชาเหล็กไหลเงินยวงนะครับสุวรรณราชาเหล็กไหลทองปลาไหล นะอ่านี่สุริยันราชานะครับเหล็กไหลแห่งเปลวเพลิงเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะมีทั้งเงินทั้งทองทั้งเผาผลาญสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ลงอยู่ในโอ่งนะเพื่อเสริมความเป็นมหามงคล ทั้งหลายระหว่างพิธีสงฆ์และพิธีบวงสรวงนะครับจากนั้นครับถึงขั้นตอนสำคัญ ทุกคนที่เข้าพิธีนี้นะครับจะต้องมีเทียนขันห้าเป็นเทียนสีขาวผูกด้วยดวงชะตาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะจังหวัดเกิดประเทศเกิดผูกดวงเป็นดวงจักรราศีดวงทางโหราศาสตร์ จำเพาะเจาะจงของใครของมันครับระหว่างที่พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์ระหว่างที่ผมอ่านองค์การบวงสรวงหรือใครก็ตามที่ทำถูกหลักไม่ต้องเป็นผมก็ได้นะครับอ่านองค์การบวงสรวงอยู่นี้นะครับอ่าต้องมีผมห้าเส้นเล็บมือนะครับสิบนิ้วต้องมีรูปถ่ายต้องมีเศษเสื้อผ้าเพื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลอยเคราะห์ลอยกรรมพร้อมกับการปล่อยปลาไปด้วยนะครับอ่าปล่อยปลาเนี่ยต้องปล่อยปลาหนึ่งร้อยสิบห้าตัวเป็นการลอยเคราะห์ลอยกรรมให้ชีวิตนะแล้วจะมีผ้าขาวปูครับมีผ้าขาวปูระหว่างอาบน้ำทิพยมนต์ตรงนี้อาบน้ำว่านตรงนี้ในคืนพระจันทร์เพ็ญนี่นะครับจะปูผ้าขาวนะจะมี ดอกบัวนะครับดอกดาวเรืองดอกกุหลาบอันหมายถึงดาวเรืองเนี่ยคือความเจริญรุ่งเรืองดอกกุหลาบเนี่ยหมายถึงเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ดอกบัวหมายถึงความดีงามนะ ความเป็นมงคลความเจริญรุ่งเรืองนะทุกคนจะมีพานครูนะ เพื่อที่จะไว้บนศีรษะของทุกท่านให้ทุกท่านอธิษฐานจิตและนำ เทียนที่ได้จุดแล้วนั้นว่าพระคาถาวนสามรอบบนศีรษะของทุกคนจากนั้นตอนเวลาอาบน้ำว่านครับทุกคนก็จะพนมมือนะพนมมือถือเทียนทั้งห้าเล่มนี้ไว้นะครับแล้วก็จะอาบด้วยน้ำทิพยมนต์ที่ผ่านการผสมผสานเล่นแร่แปรธาตุตามที่ผมเล่ามาเบื้องต้นคร่าวๆนะเล่าทั้งหมดใช้เวลานานนะครับเพื่อความเป็นมหามงคลแล้วก็จะมีพิธีดับเทียนดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยผมเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าทั้งหลายเราก็จะไว้ในผ้าขาวตรงนี้เพื่อทำพิธีลอยเคราะห์ต่อไปเป็นความเชื่อโบราณเพื่อเป็นการล้างอัปมงคลล้างสิ่งที่ไม่ดีเสนียดจันไรสัพพะเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยทั้งหลายเป็นการส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ได้ทำบุญปล่อยปลาได้ทำบุญถวายพุทธรูปพระไตรจีวรสังฆทานไปด้วยเป็นการผสมผสานนะครับในการทำบุญด้วยและทำตามความเชื่อโบราณใช้วิจารณญาณนะครับใครอยากเข้าร่วมพิธีอันเป็นมหามงคลในครั้งนี้นะครับและได้ร่วมทำบุญกันไปในวาระโอกาสนี้ด้วยนะครับใช้เวลาพิธีสงฆ์ประมาณหนึ่งชั่วโมงพิธีบวงสรวงอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนอาบน้ำว่านนะครับพิธีจะเริ่มต้นนะครับในช่วงเวลานะ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีใครสนใจอยากร่วมพิธีครั้งนี้กับผมนะครับไม่บังคับนะใช้วิจารณญาณอย่างงมงายนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้แล้วจะประสบความสำเร็จเสมอไปอยู่ที่ตัวท่านด้วยครึ่งหนึ่งตรงนี้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนนะครับเพราะเราไม่มีว่าจะปิดรับจะอะไรนะครับ แต่ที่นั่งมีจำนวนจำกัดอีกทั้งนะครับเราต้องขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรต้องผูกผ้ายันต้องเตรียมผูกดวงชะตาต้องเตรียมเทียนพิธีและต้องเตรียมสิ่งของอุปกรณ์อีกมากมายเพราะนั้นรับคนที่เข้าร่วมพิธีครั้งนี้ได้เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนเท่านั้นนะครับมากกว่านี้ไม่ได้เพราะมันต้องอาบน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาด่วนที่สุดนะครับมหาฤกษ์แห่งความสำเร็จ ครั้งสำคัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับแต่ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาด่วนครับและเจอกันครับวันศุกร์ที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ